สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์ เอ่อมีผลไม้จะมาโชว์ ผลไม้เมืองนอกเนาะ มันก็แตกต่างจากบ้านเรา รสชาติก็แตกต่างด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ซื้อมาหลายอย่างเหมือนกัน ซื้อน้อยหนามาค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลย น้อยหนาฝรั่ง ตัวเรียบๆนะไม่เหมือนของเราของเราเป็นตะกุดตะปับ ลูกหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบกว่าบาทค่ะ สี่สิบกว่าบาทก็แพงเนาะสำหรับเรา แต่แต่ก็ต้องกินแต่ ก็อร่อยค่ะ เคยซื้อมากินเนื้อมันนุ่ม เหมือนเหมือนน้อยหนาหนังบ้านเราเลยค่ะ อันนี้มะม่วง มะม่วงยังดิบอยู่ เดี๋ยวไว้สักพักค่อยกิน <laughs> ซื้อกล้วยมาด้วยค่ะ กล้วยใบยี่สิบห้าบาท แพงเนาะ ยี่สิบห้าบาท เอ่อ ต่อใบ เพราะว่ากล้วย มันแพงมากเลยที่สวิตอะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ อยากกินเนาะ อืม อือฮึ จำเป็นต้องซื้อกิน <laughs> แพงๆก็ต้องกินแหละ ซื้อกีวีมาด้วยค่ะ กีวี กีวีอ่ะเนี่ยเขาจะมีตาประทับเลยว่าเป็นของ ออร์แกนิก ของปลอดสารนะ จะมีตาบอกทุกลูกเลย จะมีบอก จะมีบอกทุกลูกเลยว่า อันนี้ออร์แกนิกนะ ปลอดสารนะเนี่ยค่ะ กีวีเขามีบอกไว้ เดี๋ยวดูน้อยหนา เอ๊ะ น้อยหนาไม่มีบอกว่าอันนี้เป็นปลอดสารหรือเปล่า ไม่มีบอกค่ะ โล้นๆหมดเลย <laughs> แต่เป็นไรเนาะ เราก็ปอกกินข้างใน บางทีเขาบอกอาจจะเป็นนำเข้าจากแอฟริกา เพราะว่าอันนี้เมืองหนาวไม่ปลูกไม่ได้ ทางยุโรปเมืองหนาวเนาะ มะม่วงเขียวยังเขียวอยู่ อันนี้ก็นำเข้าจากแอฟริกา เห็นทางนี้เขาบอกกันนะคะ ไม่กล้าไปก็เลยฝากเพื่อนซื้อทับทิมค่ะ ทับทิม ลูกละ ฟังฟังห้าสิบก็บ้านเราก็ประมาณ สี่สิบห้าบาทนะคะ ซื้อมาสามลูก ทับทิมลูกใหญ่ใหญ่ ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆ ทับทิมฝรั่ง ซื้อมาสามลูก ลูกนี้ จะกินลูกนี้ก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองผ่า สีแดงสวยมากเลย นี่ข้างในค่ะ นี่ค่ะ แดงมากเลย อืม
น้ำละ แก้วน้ำ
รสชาติรสชาติก็อมเปรี้ยวอมหวานเหมือนบ้านเราเนาะ แต่รู้สึก เม็ดมันจะเล็กกว่าบ้านเรา เม็ดเม็ดจะเล็กกว่าบ้านเรา อมเปรี้ยวอมหวานก็อร่อยดี กินด้วยกันค่ะกินด้วยกัน อืม